ฟ้าลั่นรถสวย สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถเข้ามาใหม่มานำเสนอครับ ราคาถูกๆ เล้าๆ อย่างแน่นอนครับ คันนี้เป็นเจ้า ISUZU D-MAX HILANDER ยกสูงโรงงานนะครับ เครื่องยนต์ สองพันห้า ดีเซล เกียร์ธรรมดา เป็นรถปี สองพันแปด นะครับนี่ครับ จัดทรงลงล้อด้วยแม็กยางขอบ ยี่สิบ หล่อๆเลยครับ สีสันภายนอก ตีให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สีสวยมาก เนี่ยฮะ บั้นท้ายซิงซิงนะครับ มีกระบะ liner จากโรงงานมาครบพร้อมเรียบร้อยครับผม เรียกได้ว่าคันนี้ราคาถูกๆนี่ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนครับ ซื้อใช้คุ้ม ซื้อขายมีกำไรเนี่ยครับบั้นท้ายจริงๆ เม็ดอาร์คโรงงานครับ ไม่มีชนหนักหรือน้ำท่วมอย่างแน่นอนครับผม รับผิดชอบการโอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยางอะไรยังมีอยู่ครบครับ สติกเกอร์โรงงานเนี่ยฮะยังอยู่ครับ สองจุดห้า Isuzu เนี่ย นี่ครับ สีสันเรียกได้ว่าเงาวับครับ สีสวยเดิมโรงงานเลย แม็กยางขอบ ยี่สิบ เรียกได้ว่าใช้งานได้กันอีกยาวๆครับ คัดทรงคัดซีแห้งๆครับ ไม่มีสนิมอย่างแน่นอนครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านในกันหน่อยแล้วกันครับ เนี่ยฮะ ด้านในเป็นกระจกไฟฟ้ารอบคันนะครับ บอดี้สวยๆฮะ เนี่ยเม็ด องค์เม็ดอาร์คขอบประตูเดิมๆโรงงานครับ ผมไล power ครับ ไมล์วิ่งอยู่ที่แค่แสนเจ็ดหมื่นกว่ากิโลเองนะครับ ด้านในก็มีจอให้ด้วยครับ แอร์เย็นฉ่ำ เกียร์ธรรมดา บอดี้ภายในสวยๆครับนะฮะ เบาะเดิมโรงงาน ครับ คันนี้ผมขอเสนอขายในราคาถูกๆนะครับ เพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับ เป็นรถยกสูงโรงงานนะครับ ราคาถูกๆ ราคานี้อย่าคิดนานนะครับ เนี่ยฮะ พาดูห้องเครื่องครับ เพจไม่มีแกะน็อตไม่มีขยับครับ สติกเกอร์โรงงานยังอยู่ครับ กับเม็ดองเม็ดอาร์คตะคงตะเข็บเดิมโรงงานทุกจุดครับ ใครได้ไปคุ้มๆครับ ย้ำรายละเอียดกันอีกทีนะครับ คันนี้เป็นเจ้า ISUZU D-MAX HILANDER ยกสูงโรงงาน เครื่องยนต์ สองพันห้า ดีเซล เกียร์ธรรมดา เป็นรถปี สองพันแปด นะครับ จัดทรงลงล้อด้วยแม็กขอบ ยี่สิบ ให้หล่อๆ ขายกันในราคาถูกๆครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ใครที่สนอกสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ แปด เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า ฝ่าฟาวเด้อ เดี๋ยวมาท่านดิ ฟ้าลั่นรถสวย ขอบคุณครับ